โอเคครับผมสวัสดีครับเข้ามาแล้วก็ รบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับเดี๋ยวขอเช็คสัญญาณก่อนแล้วกัน ว่าเสียงโอเคไหมครับผม นะ โอเคเสียงพอได้ครับเสียงพอได้ นะอาจจะกล้องนิดนึงนะครับเพราะวันนี้ผม ไม่ได้ใส่ไมค์ครับไมค์พอดีชาร์จแบตอยู่ว่าวันพรุ่งนี้ผมรับลูกศิษย์อีกหนึ่งวันนะครับพรุ่งนี้ก็ตรงกับวันเที่ยวของคนจีนนะครับวันนี้หลายๆคนอาจจะ ติดนะครับติด ไหว้ต่างๆวันนี้นะครับก็รับสิทธิ์นะครับที่ผ่านมาก็มาประมาณ140คิวนะครับ140คิวได้นะครับวันนี้นะ ก็เดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้นะครับใครที่จะเดินทางมาเที่ยว ขอพรวัน ตรุษจีนนะครับวันเที่ยวหรือว่าอะไรต่างๆก็แวะมาได้นะครับที่สำนักวิมานอสูรนะครับผมอยู่นะใครจะมาสักยันต์ก็มาสักได้นะในวันพรุ่งนี้นะครับเพราะพรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์ที่22นะครับเดือน มกราคม 2566 นะครับก็แป๊บเดียวก็จะสิ้นเดือนแล้วนะครับสำหรับคนที่จะต้องการที่จะเดินทางมานะครับสำหรับสมาชิกนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับรบกวนกดแชร์กันเยอะๆแล้วกันกดแชร์เยอะนะครับกดแชร์เยอะนะขอดื่มน้ำนิดนึงแล้วกันนะครับดื่มน้ำนิดนึงนะครับขอกินน้ำหน่อยเอา เรียบร้อยครับ กินน้ำเรียบร้อยนะเอาแชร์กันเยอะครับสำหรับสมาชิกนะครับวันนี้เดี๋ยวขอทักทายสมาชิกก่อนแล้วกันนะครับสัญญาณโอเคนะ สวัสดีอภิชัย นัทธมนนะครับนัทกมลกิติยาพรเกศรสุขหานุมานชางสมร พี่เอย่องเย็ดนะครับบารมีท้าวเวสสุวรรณนะครับหรือพี่เอด่านช้าง สมศิลป์วโนนะครับแล้วก็หมวยอินทรโชติพิชาทองดี ปฏิยาแก้วเกิดนะครับอายักษ์นะครับสิทธิวิมานอสูรไซตี้นะครับอุไรวันรัตนาพรมณีทองดีนะครับ90วิวนะครับณตอนนี้นะครับผมนะก็ แชร์เยอะแล้วกันนะครับวันนี้มาพูดคุยกันนะครับผมสำหรับลูกศิษย์ลูกหานะครับนะ สำนักวิมานอสูรแห่งนี้นะครับสำนักวิมานอสูรแห่งนี้ วันที่4ที่5มีนาคมนี้นะครับผมจัดพิธีไหว้ครูครั้งแรกของสำนักนะครับ ใครเขาดาวรอหรือว่าต้องการที่จะมารวมตัวกัน ในการครอบเศียรนะครับให้ดูนะว่าเศียรไหนนะครับผมนะคือเศียรนี้นะครับนะในการครอบเศียรนะครับคือเศียรนี้นะครับนี่นะครับคือเศียรที่ใช้ครอบในวันที่4นะ และ5มีนาคมนะครับในการครอบเศียรดูแล้วกันนะครับอันนี้นะครับคือเศียรที่ ไว้ใช้สำหรับครอบให้ทุกคนนะครับในวัน ไหว้ครูนี้นะครับได้ดูนะครับสวยสดงดงามนะครับเศียรนี้นะครับราคาหลักแสนนะครับเศียรนี้สั่งทำพิเศษนะครับนะเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะมาครอบเศียรนะครับนะก็คือเศียรครูนี้แหละครับอันนี้คือเศียรแรกที่ปั้นนะครับผม นะหรือว่าเศียรปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับก็เอาไว้สำหรับทุกคนได้ครอบเศียรนะครับนะก็4-5นะครับก็เข้ามาแล้วกันนะครับเข้ามานะเดี๋ยวผมขอวางนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับนะโอเค นะครับตึ๊บขอจัดศูนย์กลางนิดนึงนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเข้าใกล้ๆหน่อย ปึ๊บ ปึ๊บเอาต่อนะครับ ไลฟ์ต่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอดู center ก่อนนะครับว่าได้หรือเปล่านะโอเคน่าจะได้อยู่นะครับ ก็วันพรุ่งนี้นะครับใครจะเข้ามานะใครจะเข้ามานะครับก็เข้ามาได้นะครับเข้ามาได้เลยนะครับไม่ต้องจองคิวมาก่อนเที่ยงนะครับก็คุณสายก็รับพรุ่งนี้นะครับนะคุณส่งคุณสายแรงต่าง นะก็รับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ เสริมดวงเสริมชะตาแรงต่างนะครับก็รับเสริมเช่นกันเข้ามานะครับเข้ามา เพราะว่าเหมือนกับวันนี้หลายๆคนเขาติด ภารกิจในการไหว้และอย่างพลังเหลือครับช่วงนี้นะครับช่วงนี้เก่งนะเจ๋งมากนะครับ นะรับสบายต่อเนื่องได้นะครับนะแปลกนะครับช่วงนี้พลังเยอะนะครับล้นๆเลยนะครับนะ หลังจากกลับมาจากพระธาตุพนมแล้วนะครับไปขึ้นมา2ไฟล์แล้วโอ้โหเลยพลังนะครับเยอะแยะมากมายนะก็เข้ามาแล้วกัน นะ สวัสดีนะครับพี่บุญหมื่นเมียนะครับสมบูรณ์สิทธิวิมานอสูรนะครับขอบคุณสำหรับในการสร้างนะครับก็ไม่ได้ช่างบุญหมื่นเมียนะครับก็ไม่สามารถที่จะเนรมิตนะครับ สำนักวิมานอสูรอย่างนี้ ให้ไวได้ขนาดนี้นะครับนะขอให้ร่ำรวยนะครับผมนะมีงานเข้ามาเยอะๆนะครับขอให้มีเมียเข้ามาเพิ่มอีกสัก 20-30 คนแล้วกันนะครับในปีนี้นะพี่บุญหมื่นเมียนะครับเสียงเบาครับกูไม่ได้ใส่นี่นะครับกูไม่ได้ใส่ ไมค์นะครับนะอาจจะเบานิดนึงนะครับนะเร่งเสียงหน่อยแล้วกันนะครับพี่บีเหินนะครับนะไม่ทราบว่าอยู่บ้านเมียคนไหนนะครับพี่เหินนะครับ เสียใจด้วยนะครับที่ผิดหวังและอกหักจากน้องแววนะครับนะอย่างน้อยไม่เป็นไรครับนะหาใหม่ครับพี่เหินนะ สวัสดีอธิสานะครับศรีรัตน์สิทธิวิมานอสูรทวีคุณชายไฮโซ นุ่นอะไรจุนดาอะไรนะครับนะแล้วก็ กาลยาสจิ๋ว คำแพงคำสานายภัคพรนะกิติยาพรนะครับ ทะทีวีอะไรทีวีนะแตงโมคนสวยนะครับไอสัตว์เมื่อไหร่จะมานะครับน้องโมนะครับทุกคนคิดถึงนะครับน้องโมนะ สุดารัตน์นะครับพิเดชจิยาพรวีรศักดิ์อุไรวันเพชรเพชรหึหอมขนองเดช นะครับเพชรทีลาอะไรต่างเสียงโอเคครับทนฟังเสียงก้องๆนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับผมขอดูเสียงกูหน่อยแล้วกันว่าเป็นไงบ้างนะครับ โอ้ยกูว่าก็ดังเหมือนกันแหละนะโอเคอย่าซีเรียสนะครับเอาฟังแบบนี้ไปก่อน แบบเสียงแบบซาวๆก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเจ๊ใหญ่ภูเก็ตนะครับวันนี้ก็มีคนมานอนรอนะครับมารอพรุ่งนี้ผมรับนะครับก็เข้ามาเจอมาเสริมอะไรต่างได้นะครับผมนะอารมณ์ดีไม่ได้อาจจะเอากระดานใหญ่ออกมาก็ได้พรุ่งนี้เดี๋ยวขอดูก่อนนะคนเยอะเนี่ยนะว่าจะเอากระดานใหญ่ออกมาเลยแล้วกันนะครับกระดานราหูนะครับเรารอดูก่อนแล้วกันถ้าเกิดจะมานะครับผมนะสำหรับพรุ่งนี้นะ สวัสดีครับสวัสดีน้อย พระทิตานะครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้มาพูดคุยกันนะครับสำหรับ สำนักวิมานอสูรแห่งนี้นะครับสิ่งบอกอะไรตอนนี้ก็ เริ่มสร้างนะครับเริ่มสร้างเป็นการบุกเบิกนะครับบุกเบิกคือการย้ายจากที่แห่งเก่ามาที่แห่งใหม่นะครับผมบอกแล้วว่าชีวิตผมไม่สามารถที่หยุดนิ่งได้ โปรแกรมใหญ่นะครับสำหรับปีนี้ของผมก็คือเริ่มจากวันที่4และ5มีนาคมนะครับที่จะถึงนี้คืองานไหว้ครูผม 4-5 มีนานะครับ แล้วก็มา 20-21 พฤษภานะครับคืองานบวชแล้วก็ปิดท้ายกันนะครับสิ้นปีก็คือวันที่9ที่10ธันวาคมนะคืองาน อาบน้ำมนต์นะครับผมนะงานอาบน้ำมนต์วันปีใหม่และงานหล่อปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะขนาด6 เมตรนะครับ มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพได้นะครับในการจะหล่อปู่ครั้งนี้นะเพื่อมาตั้งไว้หน้าที่อย่างนี้นะครับนะมาช่วยกัน นะมีน้อยทำน้อยมีมากทำมากนะครับตอนนี้ผมต้องเร่งใช้หนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับตอนนี้นะปีนี้ครับโปรเจกต์เยอะมาก อย่างแรกเลยครับใช้หนี้ใช้นัดก่อนนะครับเป็นหนี้เขาต้องใช้นะครับเป็นสไตล์กูนะที่นะ ติด5 ล้านนะครับใช้ไป4 ล้านแล้วนะครับนะตอนนี้เหลือ1 ล้านบาทนะ deadline ก็ประมาณเดือนพฤษภาก็จะให้จบนะปีนึงก็พยายาม แต่ที่บอกผมไม่เคยอายหรอกครับในการที่จะติดหนี้ใครเพราะกูไม่ได้รวยมาตั้งแต่กำเนิดนะครับนะคือกูเป็นคนที่ ไม่ได้ร่ำรวยเงินทองอะไรมานะที่กูบอกนะนี่นะมาสร้างนะครับในครั้งนี้นะครับก็บอกว่าถ้าเกิดวันหนึ่งกูดังแล้วนะกูสร้างปู่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกกูสร้างแล้วแต่ก็ยัง ไม่ใหญ่ที่สุด ใหญ่ที่สุดของผมคือใหญ่นะครับ ใหญ่ที่ผมใหญ่ใหญ่นี่คือไม่ใหญ่เปล่าใหญ่ต้องสวยและเหมือนใครใหญ่ต้องดีนะครับเพราะคืออสูรนักคิดการใหญ่เสมอนะครับผมที่บอกนะเอาเดี๋ยวนายสมาชิกก่อนแล้วกันนะครับนะชักชายก็คิดถึงทุกคนแหละนะครับลูกศิษย์ลูกหาผมนะครับมาให้เจอหน้ากันนะครับตอนนี้นะครับแชร์เยอะแชร์เยอะแชร์เยอะนะครับแชร์เยอะนะครับ2 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ110 กว่าที่เฟซต้องปิดกั้นนะครับ สวัสดีสมพรชูชาตินะครับแล้วก็ แสงเดือนชุนทีนะครับผมนะนึกอ่านก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับนะ พิมพ์เข้ามาแล้วกันนะครับเสียงโอเคครับเสียงโอเคไหมครับเสียงโอเคนะเสียงไม่ได้ขาดหายหรือว่าแรงต่างนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่สำนักนะครับตอนนี้อยู่ที่สำนักอยู่นะครับก็มีลูกศิษย์ลูกหาบางคนก็ยังอยู่นี่มานอนนี่ได้ต่างๆเดี๋ยวอนาคตก็ใครมานะครับเอาเต็นท์มานะครับเอาเต็นท์หรือเอาผ้าห่มมาก็ได้นะครับที่ผมบอกเอาเต็นท์มาห่มต่างๆมานอน นะรอได้นะครับ คือผมเปิดโอเพนแล้วอ่ะมึงมาก่อนเที่ยงได้คิวอ่ะมาเลยได้คิวเลย มาเลยเที่ยงต่างๆครับขอให้เดินทางมาให้ถูกขอมันไม่ยากหรอกที่ผมบอกผมนะผมมาแล้วตอนนี้ นะ มาเข้ามาเถอะกูช่วยได้ใจนะครับของพวกนี้ ถือว่า เกิดมาในภพชาตินี้ไม่ได้ใช้พรสวรรค์นะครับในการทำร้ายคนเว้ยในการซ้ำเติมคนในการใช้นะครับผมนะเพื่อ ปิดกั้นระหว่างคนจนกับคนรวย โดยการเอาค่าครูเนี่ยนะครับมันเป็นตัวที่มันปิดกั้น วันนี้มีฝรั่งมานะครับผมน่าจะหมดตัวคือโดนหลอก จะเอาคนรักกับคืนรักเขามากนะครับผมนะเงินไม่มีหรอกฝรั่งคือฝรั่งที่จน ผมก็ช่วยนะ นะช่วยแบบจริงๆไม่ใช่ว่าเฮ้ยมาหาผมปั๊บไม่มีตังค์เข้าไม่ถึงนะครับกูบอกแล้วไม่มีตังค์ก็เข้าถึงตัวกูเหมือนกันนะครับนะเข้าถึงตัวผมเหมือนกันอาจารย์ไม่เหนื่อยแล้วครับผมไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยนะไม่เหนื่อยหรอกนะครับผมตอนนี้นะครับที่บอกนะ คืออยากจะสร้างให้มันเสร็จ บาท2 บาท3 บาทนะครับมันรวบรวมเป็นอิฐหินดินทรายได้ วันนี้มีคนบนประทัดมานะครับแก้บนถูกหวยบอกไม่ต้องบนเหี้ยประทัดอ่ะมันแล้วเสียงดังเป็นขยะ ถูกไหมไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะประทัด เอาเป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะครับอิฐหินดินทรายต้นไม้ก็ได้นะครับงานไหว้ครูกูเอาต้นไม้กันมาห้ามเอาดอกไม้มาแต่ดอกไม้มันเหี่ยว เอาดอกไม้เอาต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ยืนต้นมาเพื่อมาปลูกนะครับเพื่อมาปลูกนะเพื่อมาปลูกนะครับเพื่อมาปลูก ต้นไม้นะเอาต้นไม้ใหญ่ๆก็ได้นะใครจะบนต้นไม้ใหญ่มาเลยก็ได้ครับไม่ต้องรอเวลาคือโตเลยเพื่อร่มเงา มันจะเป็นความภูมิใจที่จะชี้แห่งนี้ว่าเฮ้ยนี่คือต้นไม้ไม่ใช่ดอกไม้ที่เอามาให้กูแล้วมันคือขยะที่กูบอก ต้นอะไรก็ได้มะขงมะขามต้นอะไรที่มันใหญ่แล้วที่เขาล้อมมา เอามาตั้งไว้บนอย่างนี้ก็ได้เพราะตอนนี้ร้อนมาก จะบนอิฐบล็อก100 ก้อน200 ก้อน300 ก้อนยังได้เลยนะครับผมนี่กูบอกนะสำนักกูนะไม่ต้องไปบนเหี้ยหรอกนะครับที่ว่ามันเป็นอะไรนะดอกไม้ดอกกุหลาบ ประทงประทัดเหี้ยอะไรเธอไร้สาระนะครับมันไม่สามารถใช้สร้างสำนักกูได้หรอกของกูขอแค่นี้พออิฐบล็อกกี่ก้อนว่าไปนะเสาเหล็กนู่นนี่นั่นต่างๆที่มันใช้ก่อสร้างได้นะครับพวกกูต้องการสร้างเมืองกูไม่ต้องการที่จะ ได้ความเสียงดังหนวกหูไม่ต้องการได้ที่ขยะดอกไม้เสร็จแล้วก็ทิ้งถังขยะเป็นภาระเอาต้นไม้ก็ได้นะทุกอย่างได้หมดปูนกี่กับปูนกี่ถุงว่าไป นะกระเบื้องอะก็ว่าไปมันใช้ได้หมดนะเม็ดทันชีสที่อะไรนะครับได้สร้างหมดนะครับของพวกนี้นะ สวัสดีครับสวัสดีนะครับนะแชร์เยอะด้วยกันนะครับ278/30งงเฮียอะไรวะเนี่ยนะ เสียงดีครับเสียงชัดครับ Honda นะบอกเสียงชัดนะโอเคสวัสดีวิทยานะครับผมนะ ก็มีวิทยาเครือศิลป์นะครับมาหากันนะครับไหว้ครูนะ ยุพา แล้วก็บัวแดงนะเวสะภูสะเสียงดังชัดเจนโอเคธนาและรัตปัจจตังนะอาจารย์โนไม่เหนื่อยแล้วนะครับนะชีวิตผมนะครับเวลานอนนะครับหรือเวลาพักผ่อน มีแค่ตายนะครับมันมีแค่ตายนะ อาจารย์รักษาสุขภาพด้วยครับโอเคนะครับผมถึงบอกว่าวันพรุ่งนี้นะครับเข้ามานะหลายคนคิดว่าพรุ่งนี้ผมไม่รับก็คือรับนะครับพรุ่งนี้รับลูกศิษย์นะครับก็เข้ามาได้นะครับอีกหนึ่งวันนะอาจารย์ศักดิ์ก็รออยู่ standby นะครับเพื่อ นะมา สักยันต์นะครับนะสักยันต์ นะให้ทุกคนนะครับเพราะบางคนติดธุระอันนี้ผมเข้าใจนะครับ inbox เข้ามา ผมว่าผมอยากมาอะไรต่างๆนะครับมันก็จะได้แบบ เข้ามาได้นะครับวันนี้ก็มีหลายๆเคสนะครับนะ มีหลายๆเคสที่แบบ น่าประทับใจนะครับวันนี้นะเยอะแยะมากมายนะปากจัดบ้างโอ้โหนะออกยากบ้างนะครับเยอะแยะนะครับช่วงนี้นะครับผมมานะแต่ละคนนะก็ถือว่าเลิกไวนะครับ4 โมงกว่าๆนะครับก็ยัง ไม่ช้าดูดออกมาแบบไวมากนะครับผม นะไม่ใช่ว่าเฮ้ยนะลูกศิษย์น้อยต่างๆนะครับเยอะเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า ไวขึ้นเก่งขึ้นมันเลยสามารถรับลูกศิษย์ได้มากขึ้นนะครับผมเลยกล้าที่จะเปิดโอเพนนะครับเมื่อก่อนนี้โอ้โหเหนื่อย นะอย่างนึงผมลาออกมาแบบเต็มตัวแล้วนะครับก็เกือบปีละ1 มีนาจะครบ1 ปีที่ผมได้ลาออกมานะครับ ไหว้ครูก็พอดี1 ปีที่ผมลาออกจากข้าราชการมาเพื่อมาเลือกทางนี้นะครับเลือกทางเดินที่มีความสุขคนเราที่ผมบอกนะที่อยู่อะไรต้องมีความสุขอยู่ไปเถอะ นะถ้าอยู่แล้วมีความทุกข์นะครับผมนะไม่ต้องไปอยู่วันนะครับนะไม่ต้องไปสนหรอกนะครับนะถ้ามีความสุขก็อยู่ไปนะครับไม่ต้องไปเอาที่อะไรนะครับที่มันแบบหนักหัวหนักกระบาลเนี่ยนะครับ เข้ามา ใส่หัวใส่อะไรมากมายแล้วก็มองมันเป็นพวกอากาศธาตุอะไรต่างๆนะครับจำไว้คนที่อิจฉาริษยาเราเนี่ยนะครับสุดท้ายเนี่ยจำไว้ว่าไฟนรกเนี่ยนะครับมันเผาผลาญตัวมันเองนะครับมันจะล้างผลาญตัวมันเองคนดีนะครับยังไงก็ดีคนเหี้ยยังไงก็เหี้ยนะครับสันดานคือสันดานที่ผมบอกเลย วัดกันยาวๆนะครับของพวกนี้นะครับทำดีได้ดีทำเหี้ยได้เหี้ยนะครับแล้วหลายๆคนบอกเฮ้ยหนูทำดีไม่ได้ดีเลยครับมึงเชื่อกูเหอะไอสัตว์ยังไงได้ดีแน่นอนนะครับ ได้ดีแน่นอนมึงเชื่อกูนะ112 วิวนะครับนะกดแชร์กันเยอะๆแล้วกันนะครับกดแชร์นะครับเคสหมูโอ้โหนี่เคสผีหมูโอ้โหสัตว์นานจัดนะครับผีหมูนะอาจารย์ครับวันนี้ไม่ได้โดนด่าเราไม่หลับค่ะไอสัตว์โรคจิตนะครับอีสุรัตนานะครับวันนี้มีเคสผีหมู นะ หมดค่ารักษาไปเป็นแสนหยอดกู100 เดียวมึงไม่ได้หยอดกูไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ดูนะ หมดค่ารักษาเป็นแสนหวนเหมือนกับน้ำตาซึม นะเมียนะครับเหมือนกับเวรกรรมแต่ไปโดนไปหาหมอทางเหนืออะไรต่างบอกว่าโดนผีมงผีเหี้ยอะไรไม่รู้ สุดท้ายคือเวรกรรมที่เขาไป ทำไว้ตอนที่ยังเป็นสาวๆ30 ปีหรือกี่ปีกูจำ10 กว่าปี10 กว่าปีที่ทนทุกข์ทรมานนะครับด้วยกับการที่ว่าไปฆ่าหมูตัวหนึ่งนะครับแล้วมันอาจจะตายยากต่างๆนะผมบอกแล้ววิญญาณเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะมนุษย์ด้วย สัตว์ก็มีนะครับนะสัตว์ก็มีวิญญาณจากสัตว์ก็มีนะครับผมนะ สิ่งเหล่านี้นะที่กูบอกนะครับผมเนี่ยมันคือเวรกรรมจริงๆนะครับแล้วมันคือเวรกรรม มันคือสิ่งที่ เรากระทำมาทั้งนั้น วิญญาณสัตว์คุยไม่ยากไอ้เหี้ยนะครับน่ายากมากนะครับโอ้โหจะออกนะครับกว่าจะอะไรต่างๆนะครับต้องใช้ความอดทนเพราะคือเวรกรรมอ่ะกูไม่สามารถไปยุ่งอะไรได้มากนะเพราะแค้นมากต้องไปฆ่าเขาตายเพื่อเอามากินเนื้อเอาเนื้อมาขายอะไรต่างๆนะครับ เราไม่รู้เลยว่าดวงเราอะไรต่างมันกรรมผูกกันกรรมผูกสัตว์อะไรต่างมากมายในชีวิตเรานะครับ หรือว่าโลกมนุษย์ใบนี้นะครับมีอะไรที่ลึกลับซับซ้อนอีกมากมายที่ยัง หาการพิสูจน์หรือว่าอะไรต่างๆได้ยากมากนะครับเช่นวิทยาศาสตร์บางอย่างก็ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้นะครับผมนะ ถูกใจมากๆนะครับอาจารย์วิธีช่วยได้ช่วยให้มันกรรมให้มันกรรมครับผมนะสวัสดีครับไหว้ครูต้องให้ได้ค่ะไหว้ครูเตรียมตัวแล้วค่ะอาจารย์รักยักษ์โอเค กำลังรับชมครับขอบคุณมากครับดาว100ดวงนะขอบคุณน้องนีน่านะครับนั่นดาว200ดวงนะครับผมเนี่ยเวสะผู้สะสวัสดีขอบคุณนะครับนั่นนักปัจชาอะไรนะครับผมนะนะ หลายเคสนะครับวันนี้นะครับผมนะ เอาแชร์เยอะครับ150วิวนะครับนะช่วยกันแชร์นะครับผมว่าเฟซโดนปิดกั้นอย่างหนักนะครับช่วงนี้นะครับนะบางที ไลฟ์สดไม่ที่ว่ามันไม่ยอมแจ้งเตือนไม่ยอมแจ้งเตือนนะ สุดยอดครับอำนวยประภัยเพชรแดกน้ำแป๊บหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับนะถึงบอกดวงวัดกันยังไง คนเรานะครับคนดีไม่ดีดูยาวๆที่บอกแล้วอย่าไปรีบเชื่อ สำนักอสูรนี่มันสาย dark นะ เหมือนที่บอกนะ ออกข่าวบ่อยมาก นะที่บอกนะครับก็ขอบคุณแล้วกันนะครับออกไปบ่อยชอบนะครับนะ ถ้าเกิดดังแบบ เป็นคนดีนี่ไม่ใช่อสูรละไอ้เหี้ย อสูรเป็นคนดีพระเอกไม่ใช่อะไรที่อสูรตัวร้ายเสมอนะครับถึงร้ายก็รักเธอมานะครับตัวร้ายรักเธอบ้างนะครับผมนะ สุดท้ายทศกัณฐ์นะครับผมนะก็อกหักจากนางสีดาสุดท้ายนางสีดาก็เลือกพระรามอยู่ดีนะครับผมนะสุดท้ายจอมอสูรนะครับนะก็ถูกนางฟ้าหักอกอยู่ดีนะครับประมาณนั้นนะใครเป็นอสูรที่กูบอกมักจะผิดหวังในความรักนะครับนะประมาณนั้น สุดยอดครับผมเอา ถูกใจมากนะครับผมนะขอให้รักยักษ์กันเยอะๆแล้วกันนะครับช่วงนี้นะ สมศิลป์วันโนโอเคครับสวัสดีครับพี่โอโอนะครับผมนะสวัสดีครับอาจารย์โอเคบุษกรหมอสำลิดนะครับ ไหว้ครูเนี่ยนะครับเราคุยเรื่องไหว้ครูเนี่ย นะใครอยากที่จะครอบเศียรเข้ามาได้นะครับมาได้เด็กเด็กที่อะไรมาได้หมดเลยนะครับ โรงทานตอนนี้นะครับเบอร์โรงทานต่างๆผมเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับผมบอกว่าเจนัทไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับโรงทานที่สำนักแล้วนะครับ จะ inbox จะไปบอกจะไปขออะไรต่างใครนะครับเหมือนในอดีตนะครับต้องบอกก่อนว่านะ ในอดีตนะครับแล้วเขาจะมา ขออะไรต่างบางทีผมไม่รู้เรื่องนะครับต้องบอกก่อนนะผมไม่รู้เรื่องเลยผมไม่เคยใช้นะครับผมในชีวิตผมไม่เคยขอใครนะครับบอกก่อนนะไม่เคยขอนะครับมีแต่คนมาให้เองนะครับผมนะที่บอกชีวิตกู ให้เองประเคนให้เองนะครับไปเองนะครับที่บอกนะบนเองหลายอย่างนะครับ รู้สึกผมเนี่ยนะครับนะคือมันมีไม่กี่คนหรอกที่ให้โดยหวังผลประโยชน์ต่างๆนะครับเข้าใจผมนะเวลาถูกขัดผลประโยชน์ปุ๊บนะครับที่บอกนะครับนั่นก็กลายเป็นศัตรูมันก็ด่ามันก็ว่าไปธรรมดาแล้วก็ถูกใจมันก็ดีนะครับนะเหมือนกับไม่ได้อะไรในตัวเรานะครับผมนะก็เกิดความแค้นนะครับปกติของมนุษย์นะครับนะสุดท้ายไฟริษยาจะเผามันตกนรกเองนะเชื่อผมนะ เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพิติการนะครับมณีวันนู่นนี่นั่นนะครับสวัสดีจากนอร์เวย์โอเคครับผมนะก็ กล้องวงจรปิดที่ใหม่นะครับขอบคุณแล้วกันนะครับรุ่งนภานะครับผมไม่ใช่มาติดนะครับนั่น กล้องวงจรปิดที่สำนักใหม่มีที่ใหม่ได้นะครับเข้ามานะตอนนี้นะครับกำลังลุยที่ใหม่เต็มที่นะครับตอนนี้ทำให้มันสวยและงามนะครับ รักยักษ์ค่ะถึงจะร้ายก็รัก รักศรัทธาครับเกสรสุขอีสัตว์หายไปเลยนะเกสรสุขชำลำนะครับช่วงนี้นะ เอาเถิดนะครับตอนนี้นะครับโรงทานเปลี่ยนแล้วนะครับใครที่ ไม่ชอบนะครับกลับมาได้แล้วนะครับตอนนี้ <laughs> เข้าใจอยู่นะแล้วแน่ดีแล้วคนอาจจะไม่ชอบอะไรต่างนะครับน่าจะหงจะเฮียงอะไรที่หายไปกลับมา นะครับผมเข้ามานะที่เคยไม่พอใจหลายอย่างนะผมเข้าใจนะครับรู้หมดแหละนะครับผมตอนนี้มันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้วนะครับนะที่อาจจะโดน เยอะแยะมากมายหลายคนนะครับกลับเข้ามานะครับกลับเข้ามาฟ้ามีตาฟ้าเปิดแล้วนะครับตอนนี้นะได้คัดคนหรืออะไรต่างแล้วนะครับแล้วคนที่มันหวังผลอะไรต่างมันก็ได้ออกไปในปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่มันมีแต่คนน้ำดีที่มาช่วยจริงๆนะสามคนนี้ที่ผมเลือกรับลูกศิษย์นะครับอย่างแรกเลยคือน้าผมคือน้าซอยนี่คือน้าผมอยู่แล้วนะแท้ๆคนที่สองคือช่างบูญหมื่นเมียนะครับคือคนที่เขารับและหวังดีกับ วิมานอสูรจริงคือเขาต้องการจะสร้างกูจริงนะครับคนที่สามคือ พี่เอนะครับนะหรือว่าพี่เอย่องเย็ดนะครับคนนี้นิสัยดีมากนะครับผมนะให้คำปรึกษาดีครับสามคนนี้นะครับโทรหาได้ตลอดนะครับ นะรับนะครับเบอร์โทรนะครับอยู่ที่ ในเพจอยู่แล้วนะครับไปเปิดดูนะครับว่าเบอร์ช่างบุญหมื่นเมียนะครับทั้งซอยแล้วก็ พี่เอย่องเย็ดเนี่ยนะครับนะชื่อฉายาอาจจะแบบดูน่ากลัวจริงนะตัวทำตัวน่ารักทั้งคู่เลยนะครับผมนะ รักยักษ์ครับโอเคครับแสงเดือนชนชีนะครับผมนะสวัสดีธนพัฒน์นะครับผมนะเข้ามาแล้วกันนะวันไหว้ครูนำเสียงไปร่วมด้วยได้ไหมครับได้ครับไหว้ครูมาร่วมด้วยอะไรต่างๆมาได้หมดนะครับมาสวดมาอะไรต่างๆได้นะมาทำพิธีได้โอ้รักยักษ์มากครับนะดีใจด้วยครับวันนี้อัญชลีบุญผลก็ขอให้ถูกหวยนะครับมาช่วงทำโรงทาน อาหารอร่อยมากนะครับวันนี้ก็อาหารโรงทานหลายอย่างเมื่อก่อนเนี้ยนะผมไม่รู้เลยนะว่าหลายๆคนแม่งโอนเงิน นะครับที่ว่ามาทำโรงทานเนี่ยไม่รู้เลยนะทุกคนแม่งโอนมานะครับนะ แต่กับข้าวนะที่บอกนะครับอย่างที่คนได้เห็นนะครับผมนะ แต่หลังจากนี้มันจะไม่เป็นอย่างนั้นแล้วนะครับนะมันได้ปรับระบบทุกอย่างใหม่ของสำนักมันหมดนะครับ ตอนนี้เร่งสร้างโรงทานให้เสร็จนะครับนะเร่งสร้างต่างๆผมเร่งหมด เพื่อให้มัน perfect และสมบูรณ์ โรงทานในนี้มาทำนะครับไม่ได้อยู่ในเต็นท์แล้วจะอยู่ที่ปูกระเบื้องและมีหลังคานะครับอย่างดี มีที่ล้างจานแบบดีนะครับมีเตากงเตาแก๊สสามารถอุ่นเอิญอะไรต่างได้ นะมาร่วมกันมาช่วยกันนะครับบางคนอาจจะเตรียมแก๊สมาถ้าไม่ทันนะครับนะจะพยายามทำหรือว่าหาเตาให้มันเยอะๆนะครับ เพื่อรองรับนะครับกับลูกศิษย์ลูกหาที่มามากบริษัทคือคุณจะแบบเขาเรียกอะไรนะจะสร้างบุญด้วยเตาแก๊สนะครับก็ได้นะตอนนี้แก๊สนะครับเตาแก๊สนะครับนะใหญ่ๆเข้ามามึงจะช่วยเตาแก๊สก็ได้นะเอามาเลยนะครับกูต้องการของที่เป็นประโยชน์นะครับมันคือได้ใช้จริงไม่ได้เห็นเฮ้ยภูมิใจว่าอันนี้เตาแก๊สกูได้มาทอดไข่กระทงกระทะเหี้ยอะไรมึงก็แต่ง วันนี้ก็เพิ่ง ซื้อของครอบครัวไปเกือบหมื่นนะครับกูนะกูบุกเบิกใหม่กูซื้อใหม่นะที่กูบอกไปนะ รักยักษ์ครับผมเนี่ยรักยักษ์รักยักษ์ครับผมนะ เพราะมันจะเป็นประเพณีในการไหว้ครูต่างๆทำไงประชาชนคนไทยจะได้มีเงินเดือนกินกัน ทุกคนครับให้ตามบัตรประชาชนก็ได้ครับกูไม่รู้อีเหี้ยกูไม่ใช่นายกไอสัตว์บางอารมณ์แต่ชีวิตต้องเดินต่อไปอีฮานะกูเป็นอาจารย์อินดี้นะครับไม่ใช่นายกไอ้เหี้ยนะไม่รอไปดูมึงมาถามนู่นนะครับคนละแบบกันอีหอครับ จำลองอนุดินนะครับพรุ่งนี้จะไปกราบเท้าอาจารย์โอเคครับพรุ่งนี้เข้ามาแล้วกันยินดีต้อนรับครับพรุ่งนี้เข้ามากันเยอะๆมาขอพร กูยอมเหนื่อยพรุ่งนี้เพื่อการให้พรทุกคนลูกศิษย์ทุกคนนะครับ เดินทางมาที่ราชบุรีสำนักวิมานอสูรจับจีพีเอสมาที่บางแพรีสอร์ทเลยมา800 เมตรถึงเลย บางแพรีสอร์ทมีป้ายอยู่นะครับนะสำนักวิมานอสูรแหละนะครับบางคนก็ไปติดป้ายแล้ว แต่ว่าคือเอาง่ายๆว่าติดไฟแดงปั๊บเลี้ยวขวามาเลยจะมีป้ายนะครับผมว่าสำนักวิมานอสูรหรือจับจีพีเอสที่บางแพรีสอร์ทเลยมา800 เมตรถึงเลยนะครับผมนะ วันเสาร์แรกของเดือนกุมภาเจอกันนะคะลงทานโอเคอัญชลีขอให้ถูกหวยบ่อยๆนะครับผมนะ 4-5 มีนาแม่ครับปอเปี๊ยะจากนอร์เวย์ค่ะปอเปี๊ยะก็มาครับผมนะอย่าลืมนะกล้องวงจรปิดนะก็มาร่วมติดนิดนึงนะครับผมนะนะที่บอกไว้ นะครับ รักยักษ์รักยักษ์กันเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยว ถึงบอกนะคนที่บอกว่าไอ้เหี้ยจ้องจะมาทำลายกูต่างๆนะครับมาเชิญนะครับกูทรงแบดอยู่แล้ว นะถูกไหมกูแบดอยู่แล้วไอ้เหี้ยแต่คนตรงนะกูไม่เคยอายในความจนของกูกูไม่เคยอายทุกอย่างนะเพราะกูเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีมากชีวิตกูเนี่ยนะครับ เนี่ยเข้าใจนะอีห่า นะถ้าเกิดคนรู้จักกูจะรู้นะครับว่าศักดิ์ศรีกูแม่งเยอะแยะมากมายนะขุนกวีนะอย่างไม่งั้นไม่ มาขนาดนี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีวิโรจน์ชิมนะครับผมเดี๋ยววันไหนผมจะเชิญปู่หน้าเทพมาไว้ที่นี่ด้วยนะครับแต่รอ built-in ตรงนี้เสร็จเพราะช่าง built-in จะมาดูวันศุกร์ที่จะถึงเนี้ยศุกร์หน้า นะก็จะมาบิวนะครับก็จะอัญเชิญปู่หน้าเทพนะครับมาที่สำนัก ผมดูก่อนแล้วว่าจะเชิญมาวันไหนนะครับอาจจะเชิญมาวันศุกร์ก็ได้ นะวันศุกร์ผมก็จะเชิญปู่หน้าเทพมานะครับใครมาร่วมพิธีผมอาจจะ เสริมต่างๆให้ก็ได้นะครับเพราะว่าปู่หน้าเทพอยู่ที่สำนักแห่งเก่าต้องเชิญมาที่แห่งนี้นะครับให้มาอยู่ที่นี่ มันอยู่ด้านหลังผมจะบิวที่นั่งผมใหม่นะครับตรงนี้ที่รับศิษย์ชั่วคราวเพราะอนาคตตรงนี้อาจจะเป็นร้านขายอะไรต่างๆนะครับสักร้านหนึ่งเพราะ ตรงด้านหลังครับจะสร้างองค์พระเวสสุวรรณโนขนาดใหญ่ที่สุดนะครับประมาณ40กว่าเมตรแล้วจะสร้างปราสาทครอบนะครับโอ้ โปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับแต่รอดูแล้วกันติดตามว่าชีวิตผมจะสร้างได้หรือเปล่านะครับรักยักษ์ครับ สวัสดีครับสวัสดีวิโรจน์นะครับสวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันนะผมอยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับในภพชาตินี้ ผมอยากให้ชีวิตผมที่เหลืออยู่นะครับทำได้ ผมจะรอช้าไม่ได้เลยนะครับผมไม่ได้ใจดำอะไรต่างๆมากมายชีวิตผมเนี่ย ผมอาจจะขัดผลประโยชน์ใครหลายคนนะครับทำให้คนอื่นแม่งไม่พอใจอะไรต่างๆก็ว่าไปแต่ทุกอย่างไม่ใช่ลงทุนเพื่อผลประโยชน์หรือว่าอะไรต่างๆมันคือส่วนรวมเว้ยไม่ใช่ส่วนตนหรือส่วนตัวนะครับถูกไหมแต่ตอนนี้มันคือส่วนรวมแล้ว ส่วนรวมที่เอาเงินทุกบาททุกตังค์เข้ามาพัฒนาแล้ว มันคือเต็มที่แล้วในการสร้างไม่เยอะหรอก เพราะอะไรเพราะกูไม่ได้เรียกร้องแต่เมื่อกูเรียกร้องกูรวยใจหาแล้วชีวิตกูเลยเหี้ยไม่ได้โง่นะครับนะเกิดมามีปัญญาและความฉลาดนะกูบอกว่ากูไม่ยอมเอาความสวรรค์กูเนี่ยมาทิ้งกับการเกิดเป็นมนุษย์หรอกไอ้เหี้ยเอาความสามารถและความสวรรค์ที่กูมีในการดึงวิญญาณต่างๆได้นะครับ หลายคนถามว่าเวทศาสตร์ผู้ศาสตร์คำเดียวกูมีความสวรรค์ ในการดึงสิ่งเหล่านี้ได้ นะถ้ากูตอแหลเนี่ยนะครับคนมาจับผิดกูแม่งกี่คนเลยแล้วมาดูแล้วเกิดความศรัทธาพวกกูทำได้จริง เป็นหมื่นนะครับหลายๆหมื่นคนนะครับลูกศิษย์กูนะครับไม่ใช่ไอ้สัตว์หลักร้อย นะ4 ปีนะครับตีไป4 ปีกับประสบการณ์ต่างๆที่กูทำมา มองหน้านั่งคุยอะไรต่างๆนะครับที่กูบอกแม่งกูก็รู้หมดแล้วนะครับนะที่บอกหลอกกูไม่ได้แต่เป็นคนที่ไม่ชอบเสือกกรรมใคร วันนี้ฝรั่งมาบอกขอเมียกลับคืนมากูยังไม่ให้เลยต้องรวยเหี้ยไม่สนใจอะไรสัตว์มึงเงินมึงไม่ใช่เงินกู ถูกไหมบางทีคนรวยไม่ใจคนไม่รวยเสือกใจกว่าก็มี บุญนะครับนะทำด้วยเงินหรือทำด้วยแรงก็ได้ทำด้วยใจก็ได้นะที่บอกเนี่ย เอาขอบคุณเราทุกดวงนะมาดุลหลบแดงนะครับสบายดีประเทศเราโอเค สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันครับรอดูรับยักษ์ครับดูรับยักษ์กันเยอะแยะมากมายสบายดีครับผมโอเค ได้176นะครับแต่พรุ่งนี้นะครับมาเข้ามาเสริมกันเพื่อเป็นมงคลปีใหม่แล้วบางคนไม่ได้มาพลาดพรุ่งนี้วันเที่ยวไอ้เหี้ยมาเที่ยวหาพรุ่งนี้ นะกูนั่งรออยู่ที่วิมานอสูรแห่งใหม่เนี่ยมึงจะได้มาดูก่อนนะครับวันไหว้ครูมายังไงไง อยู่เย็นๆแหละมาสักได้มาอะไรได้ไม่สิริมงคลเพราะเวลา งานครอบครูต่างๆนะครับมันจะไม่เกิดสิริมงคลกับคนที่สักมานะครับแต่ตอนนี้สักเกือบ 3,000 คนแล้ว 2,000 กว่าคนนะครับในระยะเวลาสักไม่ถึงปีนะ มีนาคมไม่ได้สักทุกวันคนสักในสำนักงานอสูรนะครับ 2,000 กว่าคน มันเป็นการตอบโจทย์ได้ว่าแม่งสำนักกูแม่งเจ๋งชิบหายเลยนะครับนั่นอาจารย์แม่งสายติดอินดี้เฟี้ยวๆเนี่ยนะครับผมนะมีคนรักนะครับ อาจารย์ทุกอย่างเพื่อลูกศิษย์ทุกคนนะครับนะคือคนที่เขาดีหรือคนที่เขารักกูเขาสัมผัสได้เนี่ยคนรักกูบานเลย คนเกลียดกูก็เยอะเหมือนกันนะครับจะไปแคร์ทำไมคนที่เกลียดกูนะครับ กูสนใจคนที่รักกูดีกว่านะครับในวันพรุ่งนี้นะครับที่บอกมากันเยอะๆมารวมตัวกันนะครับเพื่ออะไรครับผมเนี่ย เพื่อ มา เสริมอะไรต่างกันมาดูกันนะครับผมนะเอ้า นะครับวันนี้เอาแค่นี้พอแล้วกันนะครับวันนี้พอผมควรพอมาเพราะผมได้พักผ่อนนะครับผมนะเอารับพอแล้วกันวันนี้ที่ได้สร้างมาตั้งแต่ในอดีตและปัจจุบันครับผมทุกท่านครับประสบความสำเร็จในชีวิตคิดสิ่งใดประสบหวังแล้วกันนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับวันพรุ่งนี้นะครับมานะครับใครว่างก็เข้ามานะครับวันเที่ยวมาเที่ยวหากันนะครับที่สำนักงานศูนย์มาสักยันต์ต่างๆครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามแล้วกันสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ